สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย Lab สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูต้นหอมแบ่งนะครับปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิตนะครับ ถ้าพันธุ์ไม่สูญนะครับไม่ต้องซื้อพันธุ์ใหม่เลย สามารถแบ่งหน่อของเขาก็คือออกมาขยายพันธุ์ต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีการกลายพันธุ์นะครับถ้าดูแลรักษาอย่างดีตามระบบนะครับ ก็คือหอมแบ่งที่ปลูกนะครับก็ ในตระกูลหอมก็จะมีพวกหอมแขกแล้วก็หอมจีนหอมไทยแล้วก็มีหอมแบ่งส่วนหอมแบ่งนะครับก็จะ มี หัวนะครับหัวหอมเป็นหัวสีขาวๆเล็กๆนะครับเป็นออกขาวๆเล็กๆเท่าๆกับใหญ่กว่านิ้วโป้งมือหน่อยนึงแต่ก็ รับประทานได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าอร่อยแต่ก็ไม่นิยมนะครับเพราะว่ามันเล็กจะนิยมเป็นปลูกสำหรับกินต้นมากกว่ากินหัวนะครับ อายุการปลูกก็อยู่ประมาณที่ถ้าถ้าเกิดว่าเราแบ่งหน่อนะครับมันก็จะทุ่นเวลาไม่เหมือนกับเราเพาะเม็ดนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นหน่อประมาณขนาดนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณเดือนกว่าเดี๋ยวจะมาให้ดูอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เอาหน่อเล็กๆออกมาในกระถางนี้แยกออกมาจากกระถางแรกมากระถางนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็จะได้ประมาณนี้ อยากให้โตอยากให้ใหญ่นะครับมีการพรวนดินใส่ปุ๋ยในข้างต้นไม่ว่าจะเป็นขี้หมูขี้วัว อะไรต่างๆได้นะครับ แต่ขอให้ปลูกห่างนิดนึงนะครับก็จะได้ลักษณะ กอเขานะครับที่ใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนกอนี่นะครับเวลาจะแบ่งกินก็เอาออกไปทีละต้นนะครับเหลือให้เป็นต้นใหญ่ๆนะครับ เมนูนี้อร่อยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเอาไปผัดใส่เนื้อใส่เกลือเฉยๆก็อร่อยนะครับ สามารถทำกินได้ลักษณะเด่นของเขาคือหอมแบ่งก็คือ เขาจะมีลักษณะที่หอมแล้วก็นิ่มนะครับ มากกว่าพวกหอมจีนหอมอะไรที่เราซื้อมาเป็นเมล็ดพันธุ์มาหว่านนะครับ สามารถดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลองตัวนี้นะครับช่วงฤดูกาลนี้นะครับก็จะแห้งหน่อยนะครับ ก็จะขนาดผมรดน้ำนะครับช่วงตอนเช้าๆตกเย็นๆมาก็จะเริ่ม เริ่มแห้งแล้วนะครับ รดอยู่ประมาณวันเว้นวันนะครับไม่รดทุกวันอยู่ประมาณห้าลิตรแล้วก็ ดูแลใส่ปุ๋ยก็อยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับปุ๋ยที่ใส่ก็จะประมาณหนึ่งกิโลนะครับเป็นปุ๋ยพวกขี้วัวนะครับ เดี๋ยวจะ เอามาถอนให้เพื่อนดูนะครับลักษณะต้นนะครับ ส่วนตัวผมนะครับก็ว่า เดี๋ยวจะ ก่อนที่จะถอนนะครับก็จะ แนะนำแนวทางนะครับว่า สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดู ส่วนถ้าเราจะกินไม่เยอะนะครับ เอามีดจิ้มลงไปนะครับมีดจิ้มลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ กดลงไปนะครับ กดลงไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ดึงต้น ต้นที่เราจะกินออกมานะครับ แล้วก็ต้นเขาก็จะเหลือเป็นระยะห่าง ถ้าต้นของเขามันห่างแล้วครับ แล้วก็เราดูแลรักษาใส่ปุ๋ยดีๆ ลักษณะต้นก็จะใหญ่นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะถอนออกมาเป็น กระจุกนะครับ ให้เพื่อนๆดูกัน ว่ามันไม่แพ้กันเลยนะครับ กับหอมจีนนะครับ อยู่ที่เราดูแลรักษายังไงมากกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดู มันอยู่ที่เราดูแลรักษายังไงมากกว่านี่นะครับ ลักษณะก็ เทียบเท่าประมาณนิ้วก้อยได้เลยนะครับ นี่ครับ เล็กกว่านิ้วก้อยนิดนึงนะครับ นำไปทำกับข้าวอร่อยนะครับ มีลักษณะกลิ่นที่หอม เนื่องจากเราปลูกพวก ธรรมชาติหน่อยนะครับ ใส่ขี้วัวขี้ควายนะครับ แต่ส่วนสำหรับปลอดสารพิษก็ไม่กล้าพูดนะครับ เพราะแหล่งน้ำแหล่งอะไรที่เราเอามาใช้มันก็ไม่ได้เอาไปตรวจนะครับ ในคนที่เขามีใบปลอดสารพิษอะไรก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับผมก็เป็นการปลูกแบบบ้านๆแบบธรรมชาตินะครับ ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ใช้น้ำหมักขี้วัวผสมรำมาลด น้ำลดราดนะครับ แล้วก็ระบบการปลูกก็จะเป็นระบบการปลูกที่ ห่างนิดนึง แม้เขาแย่ง แสงแดดแย่งอาหารในดินกันจนเกินไปนะครับ ก็จะมีลักษณะที่โต ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากินไม่หมดแตกเป็นซุ้มกอเล็กๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยทึบๆอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะ ถอนออกนะครับ ในบางส่วนถอนออกแล้วก็นำไปเหน็บกระถางอื่นๆอีกต่อไปนะครับ ดินที่ปลูกนี่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปของผมนะครับ ผมก็จะเป็นการปลูกที่ ใส่แตงโมนะครับ แตงโมก็จะเป็นพืช ปัญญาอ่อนนะครับ รีบกินรีบตาย แล้วก็ตระกูลนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนใน ตระกูลแตงโมนะครับ ก็จะเน้นฟอสฟอรัสเป็นส่วนมากนะครับ ไนโตรเจน เอ่อ ผู้ผิดนะครับ เน้นโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนะครับ ส่วนไนโตรเจนที่เหลืออยู่ในปุ๋ยนะครับ ในดินของเรานะครับ ในฤดูกาลปลูกแตงโมก็จะยังอยู่นะครับ ถ้าเราปลูกแตงโมแบบอินทรีย์เราก็สามารถที่จะมา ปลูกพวกพืชผักอื่นๆต่อกินได้อีกประมาณ สองสาม รอบนะครับ จึงนำกลับมาปลูกใหม่ เพื่อไม่ให้เป็นการปลูกซ้ำดินเดิมก็จะได้ ผลผลิตที่ ดีนะครับ แล้วก็ ลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการลดต้นทุนไม่ต้องทำอะไรเลย พรวนดินแล้วก็อาจจะใส่พวก ปูนขาว ไดโนไมต์โรยลงหน่อยในการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ปรับค่า พี เอช แล้วก็รดน้ำให้หญ้าขึ้นเป็น กระจุกเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นหญ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถอนออกนะครับ แล้วค่อยลงปลูกใหม่นะครับ จะเหมาะมากเลย ค่าในดินจะอยู่ที่ประมาณโดยประมาณนะครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ในระดับความเป็นกลาง ก็จะเหมาะสำหรับปลูกพวกผักนะครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับ ก็จะเป็นฤดูกาลที่ปลูกผักงานนะครับ เพราะผักจะชอบอากาศหนาว แล้วก็มีน้ำหมอกตกมาตอนเช้าๆ แต่เราก็ควรรดน้ำเสริมไปด้วยนะครับ สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในทั้งเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกเกษตรเกี่ยวกับพึ่งพาตัวเองนะครับ เป็นการปลูกไว้กินในบ้านนะครับ บางครั้งที่เราต้องออกไปซื้อในตลาดของน้อยๆเราก็ขี้เกียจออกไปนะครับ แล้วก็ซื้อมาบางครั้งกินไม่หมดก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุนะครับ อย่างท่ออย่างนี้นะครับ ก็เป็นท่ออยู่ประมาณ ท่อเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกกินได้ นานเลยนะครับ เหลือกินแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ไปแบ่งเพื่อนได้นะครับสำหรับผมหวาย LAB สามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยในการปลูก หอมแบ่งในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ